เรามาเยือนสนามของ พี ที ประจวบค่ะ ไม่เข้าได้ยังไงวะการฟาวฟาว นอนอยู่นอนมีคนนอน เอาอีกแล้วนะคะ เจ้าภาพเราโดนยิงอีกแล้วนะคะ
มันแม่น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยใบแดง เอ้ย เอ้ยเดือดท้ายเกม อีกครึ่งชั่วโมงสุดท้าย โดนบุกอยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Three Point เป็นทริปดูบอล EP หก แล้วนะคะ แล้ววันนี้เรามาเยือนสนามของ พี ที ประจวบค่ะ ที่สนามสามอ่าว สเตเดียมนะคะ วันนี้มาไกลจากกรุงเทพมากเลย วันนี้นะคะก็จะเป็นเกมระหว่าง พี ที ประจวบนะคะ และเชียงใหม่ค่ะ ก็เราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะสามารถเก็บสามแต้มได้หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องมาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ ในที่สุดเราก็ซื้อบัตรได้แล้วนะคะ หลังจากขลุกขลักอยู่นานมาก เพราะว่าต้องใช้เงินสดอย่างเดียว แล้วก็ใช้เอกสารยืนยันตัวตนนะคะ แล้วก็หนึ่งคนซื้อได้หนึ่งใบค่ะ หน้าตาบัตรก็เป็นอย่างนี้เนาะ ถือว่าบัตรหน้าตาน่ารักมากเลย อันนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ฝั่งโฮมทีมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเขาจะนั่งกันยังไงนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ตามธรรมเนียมของเราค่ะ เราจะต้องไปดูร้านนะคะ แล้วก็ซื้อเสื้อของทีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้แต่งตัวให้เหมือนกับทีมเยือน เอ้ย ทีมเหย้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเกมจะเริ่มตอนหกโมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ วันนี้เรามาถึงช้านิดนึง โอเค ถึงร้านเมกาสตอร์แล้ว เมกาสตอร์อันยิ่งใหญ่ เราจะ pan ไปให้ดู
เอา เอ็กซ์ อาร์ ก่อนยัง
พี เอส ไหมคะ
ต้องต้องไปดูฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นเหรอ อ๋อ ฝั่งโน้นเขาก็มี
ฝั่งไม่มีหลังคามันจะมีมีขายอีกที่หนึ่งฝั่งนี้เขาฝั่งนี้เขาไม่ขึ้นนะฝั่งนี้เฉพาะ
อ๋อ
วี ไอ พี
อ๋อ
ฝั่งนี้มี
ฝั่งนี้เขาจะไม่ไม่ เปิดให้แฟนบอลเข้าครับ
อ๋อ เฉพาะ วี ไอพี
เป็นเฉพาะนักเตะแล้วก็
โอเค โอเค โอเคค่ะ สรุปว่าผิดหมดนะคะ เอาใหม่ เรานี่มาทางฝั่ง วี ไอ พี เขาไม่ได้ให้แฟนบอลเข้านะคะ เราต้องเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งของสนามนะคะ แล้วก็ไปเข้าจากฝั่งนั้น แล้วเขาบอกว่าจะมีร้านขายเสื้ออีกอีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าว่ามันจะหน้าตาแตกต่างกันไปกว่านี้หรือเปล่า โอเค นายคิดว่านายมาถูกทางแล้ว เพราะว่าตอนนี้เริ่มเห็นแฟนบอลมาเยอะขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนมาอยู่ตรงนี้นี่เอง เจอร้านอีก ร้านขายเสื้อเมกะซอยอีกอันหนึ่งแล้ว ตาดานโอเค เมื่อกี้ลองแล้วนะคะ เราได้ไซส์ S เพราะว่าได้สีดำ เพราะว่าสีส้มหมด สีดำก็สวยไปอีกแบบชอบอะ เสื้อเขาสวยนะ นี่นะคะ ก็จะตัวละหกร้อยห้าสิบบาท ถือว่าราคาโอเคนะ ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนเสื้อมาแล้ว เตรียมตัวเชียร์นะคะ ประจวบ ตอนนี้ทุกคนเริ่มเข้าสนามกันแล้วนะคะ หิวอะ ตอนนี้อยากอยากจะไปหาอะไรกินก่อนนิดนึง แต่ว่าคิดว่าที่เนี่ยเขาน่าจะให้เอาอาหารเข้าไปนะ เพราะว่าในสังเกตก็มีคนแบบถือเข้าไปทานได้ด้วย ก็ดีเลย เพราะว่าตอนนี้หิวพอดีนะคะ ของกินก็เยอะด้วย เดี๋ยวพาไปดูซิมีอะไรกินกันบ้าง ได้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สนามสามอ่าว สเตเดียม จะมีลู่วิ่งขั้นอยู่ด้วยนะคะ ก็จะไม่ได้ติดกับสนามขนาดนั้น แต่ว่าพูดถึงก็ให้ feel คล้ายๆวันนัดที่เราไปดูท่าเรือเหมือนกัน แล้วก็อีก็จะเป็นแบบดีคล้ายๆกันเลย แต่ว่ามันก็จะแบบว่าเปิดโล่งนะคะ ไม่มีหลังคานะคะ ฝั่งนี้ แต่ว่าดีนะ โชคดีวันนี้ที่แบบว่ามันเริ่มร่มแล้ว แล้วก็อากาศเย็นด้วยค่ะ คนดูก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ สนามนี้ก็จุได้ ห้าพัน คน ก็ดูด้วยตาเปล่าก็น่าจะแบบมาแบบประมาณเกือบครึ่งเลยนะ ก็เยอะอยู่ วันนี้นะคะ เราเข้าสนามบอลช้าไปนิดนึงก็เลยเขากำลังจะเริ่มเตะแล้วนะคะ เร็วๆแล้วกันสำหรับสถานการณ์ของ พีที ประจวบในตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในโซนตกชั้นอยู่นะ ก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นแล้ววันนี้ก็มาเจอกับเชียงใหม่ด้วยบ๊วยของตารางก็มาเจอกันก็มาดูกันว่าใครจะได้สามแต้มไปในวันนี้นะคะ สู้ๆ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยนึกว่าเข้า <laughs> เท่าที่ดูแฟนๆประจวบนะคะ ก็จะมีแบบ มากันเป็นครอบครัวแบบผู้หญิงก็มาดูเยอะ แล้วก็มีแบบคนต่างชาติเยอะเหมือนกันนะ มากันเป็นกลุ่มเลย ก็เชียร์สนุกอยู่นะคะทุกคน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ว้าว <laughs> เดือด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  <laughs> ใจเย็นนะทุกคน ยังได้อยู่ ไม่เข้าได้ยังไงวะ จานฟาวฟาว นอนอยู่นอนมีคนนอน เอ้ย
นั่นแหละ โอ้ เอาเอาเอา ไอ้มุกอีกแล้ว อย่าให้มัน
อ๋อ เชียงใหม่ยิงเข้าไปแล้ว
อยากให้มุกอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเรา
เอกนิตอีกแล้ว ตั้งแต่ท่าเรือแล้วนะ
เอกนิต again เอาอีกแล้วนะคะ เจ้าภาพเราโดนยิงอีกแล้วนะคะ สู้กันต่อไปค่ะ
มันแม่น
โอ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ผ่านไป สี่สิบ นาที เจ้าบ้านยังตามอยู่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ยิงสุดสวย ยิงสุดสวยเลย ประจวบ โอ้ยก่อนจบครึ่งแรกตีเสมอได้แล้ว หนึ่งหนึ่ง จบครึ่งแรกอย่างเดือดอย่างมัน สุดๆประจวบนะคะ สามารถมาตีเสมอหนึ่งหนึ่งได้ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนะคะ มันมากแฟนบอลเชียร์เดือด แต่ว่าสนุกมากเลยนะคะ ก็ลองจากรูปเกมถือว่าเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ มีโอกาสทั้งคู่นะครับผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับ มันดีครับ
ชอบมากเลยอ่ะ สนุกมาก ก็ไปเชียร์กันต่อในครึ่งหลังนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเข้ามาสนามช้าก่อนเกมเริ่มก็เลยไม่ได้พูดถึงสภาพสนาม แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูว่า สนามที่นี่นะคะหญ้าสวยมาก ดีทุกสนามเลยนะที่เราไปมา ก็คือตามมาตรฐานมากนะคะ รวมถึงไฟแล้วก็ที่นั่งอันนี้ก็คือ ดีเหมือน ตอนที่เราไปท่าเรือเนาะก็จะคล้ายๆกันเนาะเก้าอี้ประมาณอย่างนั้นเลย มีพลาสติก แต่ว่าก็จะมีลู่วิ่งนะคะกั้น นิดหน่อยก็ทำให้ไม่ได้นั่งติดสนามนะคะ
ระวังด้วย มันยิงแล้วระวัง ปล่อยไป ดูดูถอยไปถอยไป พอพอ ใจเย็นทำอะไรไม่ได้หรอก เอา เฮ้ย
โอ้ย โอ้ โดนเกือบโดน อีกครึ่งชั่วโมงสุดท้าย โดนบุกอยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
เอาไปขวา ขวาเออ เอาแล้ว
เมื่อกี้นะคะ cross บอลมาอย่างสวยหน้าโกลแบบแค่ tap in ก็เข้าแล้วแต่แบบไม่ถึง จะตบอยู่นะจ๊ะ สองหนึ่ง มีความหวังแล้ววันนี้ ว่าจะพา
ชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะ
ชนะแล้วชนะแล้วตัดจบเลย
นาทีที่เจ็ดสิบสามนะคะ เรามาลุ้นกันจนจบ ใกล้ความจริงแล้วทุกคน ตอนนี้ครบ เก้าสิบ นาทีแล้วค่ะกำลังทดเวลาบาดเจ็บอยู่ สี่ นาที เรามาลุ้นกันค่ะ ว่าเราจะชนะบ้างไหม
ชนะแน่นอน
ตอนตอนนี้เตะมุม
เข้ามุมแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้ใบแดง เอา เอ้ย เอ้ยเดือดท้ายเกม โดนใบแดงทั้งสองทีม เอาอีกเจ ใครอยากโดนอีก
ทีเดียว เยี่ยม มันหารเก็บบอลไว้เว้ย ไปผมท้องแล้วผมท้องแล้วไปผมท้องเลย
ยังไม่หมดอีกเหรอ จานจาน จานจาน เอ้ยอะไร โอ้ย จานจาน หมดเวลา การแข่งขัน เย้ ในที่สุดเราก็ลบล้างคำสาปของเราแล้ว
มันมันมัน ชนะแล้ว
ประจวบคีรีขันธ์นะคะชนะสองต่อหนึ่ง yes ว่าเราไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้เจ้าบ้านเจ้าบ้านชนะนะ ถือเป็นเกมที่มัน มาก แล้วก็เดือดแต่นักเตะก็เดือดท้ายเกมนะคะโดนใบแดงไปทั้งสองทีมเลยคนละใบเป็นเอ่อรูปเกมมันมานะคะทำให้ตอนนี้ ประจวบมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนก็ยังตามหลังสุพรรณอยู่เนาะ
สุพรรณมียี่สิบห้าคะแนน
สุพรรณมียี่สิบห้าคะแนนแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้เตะไปยังยัง
ยังสุพรรณเตะวันพรุ่งนี้แหละ
ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วคราวหน้าเราจะไปที่สนามไหนอีกก็ฝากกด subscribe แล้วก็แชร์ช่องด้วยนะคะบ๊ายบาย